ย้อนไป สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาทีวันนี้ เกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า แมกนิจูดนะครับ ศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ความลึกจากผิวดิน หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่า cell broadcast ส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังประชาชนให้เตรียมพร้อมระมัดระวัง แต่ว่ามันล่าช้าไป สิบห้า นาทีครับ โดยการแจ้งเตือนครั้งแรกส่งตอน สิบสี่นาฬิกายี่สิบสองนาที รอบที่สองก็มีนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที ซึ่งบริเวณจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนานะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเดินลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวอย่างชัดเจน พร้อมทั้งได้ยินเสียงแผ่นดินลั่นตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากแรงสั่นสะเทือน โดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะครับว่าสาเหตุคราวนี้เกิดจากกลุ่มรอยเลื่อนแม่ทาครับ ไปดูจากประชาชนในพื้นที่บ้าง คนเชียงใหม่ครับ โดยเฉพาะอยู่ในอาคารสูงอย่างเช่นหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปน้องๆบอกว่ารับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ชัดเจนนะครับ ขณะที่พนักงานในห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง บอกว่ารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน ขณะที่ประชาชนในอำเภอดอยสะเก็ดและก็อำเภอฝางนะครับ ก็ ยังรับรู้ได้นะครับ จังหวัดใกล้เคียง พะเยา ลำปาง แม่ฮ่องสอน อันนี้ก็มีรายงานว่ารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ สั่งการให้อำเภอพร้าวและพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ออกสำรวจและก็เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ก็ตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าความเสียหายต่ออาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้าง อันนี้เป็นภาพของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับ ซึ่งอยู่ในจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวด้วยกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายครับ